สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับคุณครูสุรศักดิ์จันทรการนะครับในรายวิชาพละศึกษานะครับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับวันนี้เราก็มาเรียนรู้ต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะครับคราวนี้เป็นเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่นะครับตามตัวชี้วัดเลยนะครับเอาไปกลับไปย้อนกลับไปดูตัวชี้วัดอีกรอบนึงนะครับตัวชี้วัดบอกว่าเมื่อจบบทเรียนนี้แล้วนักเรียนควรที่จะสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่เนี่ยวันนี้จะเรียนนะครับเคลื่อนที่และใช้อุปกรณ์ได้นะครับนี่คือความคาดหวังของหลักสูตรที่ตั้งมาให้นักเรียนต้องทำให้ได้นะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้หนึ่งอธิบายการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ได้สองปฏิบัติการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ได้วันนี้ต้องปฏิบัติแล้วนะสามเห็นประโยชน์ของการเคลื่อนไหวอย่างถูกต้องนะครับโอเคนะครับนักเรียนครับภาพนี้เห็นเด็กสามคนนี้ไหมกำลังทำอะไรอยู่นักเรียน ตอบครูได้ไหมครับว่าเขาเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยเคลื่อนไหวแน่นอนแต่เคลื่อนไหวส่วนไหนบ้าง แขนอ่าแขนอ่ะไหนอีก แขนตัวหัวอะไรขาอ่ะขาอ่ะขามีไหมครับ เคลื่อนไหวทุกส่วนเลยร่างกายครับนักเรียนสังเกตเลยไหม สังเกตเลยไหมครับว่าท่าทางการเคลื่อนไหวของเด็กทั้งสามคนนี้อยู่ที่เดิมเสมอเลยไม่ขยับไปไหนเลย เห็นไหมเห็นไหม มีใครวิ่งมีใครเดินไหม มีใครกระโดดไหม ไม่มีนะครับทุกคนอยู่กับพื้นหมดนะครับและอยู่ที่เดิมของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ครูพยายามหว่านล้อมเรียนคิดมาเนี่ยคิดมาทั้งหมดเนี่ยให้นักเรียนสังเกตเพื่อให้นักเรียนสังเกตเห็นว่ามันเป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่มีการเคลื่อนที่ออกจากที่เดิมเลยมันคือการเคลื่อนไหวขณะอยู่กับที่นั่นเองนะครับนักเรียนสรุปสิ สรุปพร้อมกันก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่ที่ก็คือการเคลื่อนไหว ร่างกายส่วนต่างนะครับอวัยวะต่างโดยที่ไม่มีการเคลื่อนย้ายตัวเองร่างกายของเราเนี่ย ไปจากที่เดิมนะครับไปจากจุดที่ยืนอยู่นะครับจุดที่อยู่ส่วนใหญ่จะอยู่ในท่าของท่ายืนท่านั่งหรือท่านอน นะ <coughs> ครับโอเคไหมนะครับเรียนเข้าใจงั้นวันนี้เราจะไม่ ฟังครูเฉยๆแล้วนะครับจะไม่ฟังครูเฉยๆแล้วเรียน ยืนเลยครับ ผลักโต๊ะผลักเก้าอี้ไปหรือถ้าอยู่ใกล้ตู้ใกล้ใกล้เตียงอะไรขยับออกมาหน่อยครับเดี๋ยวเราจะปฏิบัติไปพร้อมๆกัน ปฏิบัติท่าอะไรปฏิบัติตัวอย่างการเคลื่อนไหวต่อไปนี้ครับท่าแรกครับ นักเรียนครับยืนเท้าเอวครับอืมยืนเท้าเอวแยกขาพอประมาณประมาณช่วงไหล่เรานะครับอ่าแล้วก็บิดตัวไปทางซ้ายบิดลำตัวช่วงบนนะครับบิดตัวไปทางซ้าย กลับมา บิดไปทางขวา กลับมาท่านี้เรียกว่าการยืนบิดตัวนะครับเราจะทำทั้งหมดสิบครั้งทำพร้อมกันนะ ซ้ายกลับมา ขวา หนึ่ง สองอ้าว สาม สี่โอ้ใครทำเร็วจังเลย ห้า หก เจ็ด เห็นไหมหัวขยับด้วยเห็นไหม แปด เก้า สิบโอเคนะครับนี่ขยับร่างกายส่วนไหนครับ ร่างกายช่วงตัวท่อนบนใช่ไหมขาขยับไหมมันขยับอยู่ที่เดิมท่าที่สองครับนักเรียนเท้าเอวเหมือนเดิม เท้าเอวเหมือนเดิมนะครับ เพื่อยืนทรงตัวได้ง่ายขึ้นใครยืนขาชิดก็อาจจะทรงตัวลำบากหน่อยนะครับเรียกว่าการยืนเขย่งปลายเท้านะครับเรียนยกส้นเท้าขึ้นนะครับยกส้นเท้าขึ้นอ่าเขย่งมาถูกต้องแล้วยืนเขย่งปลายเท้าค้างไว้สิบวินาทีโอเคไหมนับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนักเรียนบอกคุณนับเร็วกว่าวินาทีโอเคนะครับโอเคทำแล้วเคลื่อนไหวร่างกายส่วนไหนครับ ขาใช่ไหมครับกล้ามเนื้อขานะครับพยายามเหยียดตัวขึ้นนะครับบางคนก็ยืดยืดตัวขึ้นช่วยได้นะครับก็เป็นการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะครับท่าต่อไปครับท่าต่อไป ยืนทรงตัวขาเดียวเรียนยืนเท้าเอวไว้ครับ อ่ายกเท้าซ้ายขึ้นมาก่อนยกเท้าซ้ายก่อนนะครับเท้าซ้ายอ่ะยกเท้าซ้ายขึ้นมาเอาเท้าซ้ายเนี่ยมาแตะบริเวณข้างหัวเข่าขวาครับค้างไว้ถ้าใครสมมติทรงตัวไม่ได้ทำไงไม่ดีกางแขนได้ช่วยกางแขนได้กางแขนได้อย่างนี้ก็ได้ครับค้างไว้นับสิบวินะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเปลี่ยนข้างทำข้างเดียวไม่ได้ หนึ่ง สองกางแขนได้ลูกใครใครทรงตัวไม่ได้กางแขนเลยห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะ การยืนทรงตัวขาเดียวก็เป็นการเคลื่อนไหวแบบ อยู่กับที่ถูกต้องครับต่อไป ก้มแตะอ่าก้มแตะนะครับอันนี้ครูอ่าครูก้มให้เราดูไม่ได้เพราะเดี๋ยวครูจะไม่เห็นเรานะครับตอนนี้เธอต้องก้มแล้ววิธีการปฏิบัติก็คือนักเรียนยืนขาชิดนะครับหรืออาจจะแยกเล็กน้อยนะครับก้มตัวไปนะครับเอามือปลายมือเนี่ยปลายนิ้วมือเราไปแตะที่ปลายนิ้วเท้าครับสำคัญคือเข่าทั้งสองข้างต้องตรงนะต้องตึงนะไม่งอเข่านะครับพร้อมหรือยังพร้อมแล้วก้มลงไปครับก้มหรือยัง อ่ะก้มทุกคนนับสิบวิเหมือนกันหนึ่งค้างไว้ลูกสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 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 สิบโอเคนะครับโอ้ยปวดหลังเลยนะครับก็ต้องพยายามยืดตัวบ่อยใครที่ก้มไม่ลงเนี่ยแสดงว่าหลังตึงมากเลยไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะครับพยายามก้มบ่อยๆนะครับเพราะเดี๋ยวพออายุเยอะมากๆเข้าเนี่ยหลังจะมีปัญหานะถ้าเกิดหลังตึงมากๆนะครับพยายามก้มมาเยอะใครก้มมากๆบ่อยๆแล้วก้มลงไปได้เยอะมากเอาฝ่ามือที่ฝ่ามือแตะพื้นเลยเลยเนี่ยโอ้ยิ่งความอ่อนตัวเยี่ยมมากนะครับโอเคท่าต่อไปครับ อ่าต้องจับคู่กับเพื่อนแล้วมีคู่ไหมครับอ่าใครอยู่ใกล้เพื่อนจับกับเพื่อนเลยใครที่อยู่กับเพื่อนตอนนี้นะครับจับเพื่อนนะครับใครไม่มีเพื่อนคุณพ่อคุณแม่นะครับผู้ผู้ปกครองก็ได้หรือไปหาเสาหรืออะไรก็ได้ที่มันแข็งแรงนะที่มันไม่ล้มใส่เรานะครับหาเสาอะไรก็ได้นะครับที่บ้าน อ่าระเบียงครับระเบียงระวังจะตกไปนะครับ แก่แล้วดึงนะครับออกแรงดึง การดึงคือการพยายาม ใช้แรงนะครับดึงวัตถุหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือหรือคนหรืออะไรก็ตามที่เราจับอยู่เนี่ยครับให้เข้ามาหาตัวเรานะครับเอาเรียนออกแรงดึงดึงค้างไว้ ไม่ต้องถอยหลังไม่ต้องก้าวถอยหลังครับเราดึงอยู่ที่เพราะนี่เป็นการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ดึงเกร็งไว้ออกแรงดึงดึงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าค่อยๆปล่อยนะสิบอ่าครูครูต้องบอกต้องค่อยๆปล่อยเพราะว่าถ้าเรียนปล่อยแรงเนี่ยเพื่อนหงายท้อง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆปล่อยถูกต้องแล้วเก่งมากนะครับท่าต่อไปครับเป็นการทำที่ตรงข้ามกันเลยตรงข้ามกับการดึงเลยการดึงคือการพยายามเอาวัตถุเข้ามาหาตัวเราต่อไปเป็นการผลักแบบผลักหรือดันนะครับเป็นการดันเป็นการพยายามใช้แรงพยายามเนี่ยดันวัตถุหรือพยายามผลักวัตถุให้ออกห่างตัวเรานี่ใช้กับเพื่อนเราได้นะครับดันมือกัน นะครับดันมือกันหรือกำแพงก็ได้ใครไม่มีคู่ใช้กำแพงโอเคพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วออกแรงอ่าใช่แล้วต้องต้องขาต้องยืนแยกขามีขาหน้าเท้านำเท้าตามนะครับใครถนัดขาไหนขาขานั้นก็ไว้หลังอีกขานึงไว้ข้างหน้าดันเตรียมหนึ่งสองสามดัน ดันไว้ดันไว้หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบค่อยๆปล่อยอ่าค่อยๆค่อยๆนะครับเดี๋ยวเพื่อนหน้าทิ่มลงมาเก่งมากครับเยี่ยมมากเลยนี่คือเป็นการเคลื่อนไหวแบบ อยู่กับที่เราไม่เคลื่อนไหวเลยสังเกตไหมท่าต่างๆที่เราทำเมื่อกี้นะครับไม่มีท่าไหนที่เราขยับเท้าออกจากที่เดิมเลยหรือออกจากพื้นที่ที่เราอยู่เลยใช่ไหมครับนี่การเคลื่อนไหว นะครับแบบ อยู่กับที่คราวนี้ครูโตถามหน่อยนะครับครูโตถามหน่อยว่าการเคลื่อนไหวแบบ อยู่กับที่เนี่ยจำเป็นไม่ต้องใช้แต่เท้าอย่างเดียว อืมอ่ะงั้นถามหน่อยหกสูงจากหกสูงไหมครับ อ่า handstand นะครับก็คือการยืนด้วยมือนี่เองมือยืนแทนเท้านะครับกับหัว นั่นเองคือว่าเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่หรือไม่เมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าท่าต่างที่เราทำเมื่อกี้ที่เราทำไปเมื่อกี้ทั้งหมดเนี่ยท่าที่เราทำไปหมดเนี่ยเราใช้เรา เท้าไม่เคลื่อนที่ออกจากที่เดิมแต่ครั้นี้เท้าไม่ได้อยู่กับพื้นแล้วเป็นมือแทนเป็นการเคลื่อนไหวอยู่กับที่ไหมครับ เป็นไหมครับ เป็นหรือเปล่าเอ่ยใครว่าเป็นยกมือ เป็นใครไม่เป็นยกมือ ไม่เป็นอ๋อถามเลยไม่เป็นเพราะอะไรไม่เป็นเพราะอะไร เพราะว่าไม่ได้ยืนด้วยเท้า อืมไม่ได้ยืนด้วยเท้าอ่าอ่าอันนี้ อ่าถ้าถามคนเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าไม่ขยับออกที่เดิมอ่าเพราะนั้นเราต้องย้อนกลับไปดูครับว่าเราให้นิยามการเคลื่อนไหวร่างกายแบบขณะอยู่กับที่อย่างไรเราบอกว่าเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่ที่คือร่างกายไม่เคลื่อนย้ายออกจากจุดเดิมใช่ไหม ใช่ใช่ไหมครับเพราะนั้นหมายความว่าการใช้ handstand หรือการยืนหกสูงเนี่ยยืนด้วยมือเนี่ยนะครับเราไม่ได้ขยับไปไหนเรายืนอยู่ที่โดยถึงแม้จะใช้มือก็ตามนั่นหมายความว่าเราไม่ได้ขยับร่างกายออกไปไหนจากจุดนั้นจึงเป็นการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ครับใช่แล้วนะครับเข้าใจได้ยัง เข้าใจแล้วนะเพราะนั้นใช้มือยืนก็เป็นการเคลื่อนไหวอยู่กับที่เหมือนกันขนาดท่านอนยังเป็นเลยใช่ป่ะนอนเฉยๆแล้วก็ยกขาขึ้นขยับขาขยับแขนก็เป็นการเคลื่อนไหวแบบ อยู่กับที่เหมือนกันเพราะไม่ได้เคลื่อนย้ายร่างกายไปไหนแต่เราใช้หลังในการนอนกับพื้นนี่เฉยสัมผัสพื้นใช่ไหมครับการนั่งก็ใช้ก้นติดกับติดกับที่ไว้ใช่ไหมครับอ่าเพราะฉะนั้น ขอให้จำไว้ว่าการเคลื่อนไหวอยู่ที่คือไม่เคลื่อนย้ายออกจากจุดเดิมนั่นเองโอเคไหมครับ เก่งมากโอเคงั้นไปแบบทดสอบครับข้อแรก เอ เอข้อใดเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่อืมเมื่อกี้เราได้นิยามไปแล้ว กอไก่ถีบรถจักรยานไปตลาดข้อไข่บนหน้า ข้อควายเล่นโยคะข้อไหนครับห้าวินาทีเหมือนเดิม อืม ข้อไหนครับ โอ้โหใช่แล้วโอเคครับถูกต้องคำตอบคือ คอควายเล่นโยคะเคยเห็นเขาเล่นโยคะใช่ไหม ครับโยคะก็คือเขาจะเป็นการฝึกการดัดตัวเพิ่มความอ่อนตัวนะครับของร่างกายส่วนต่างแต่เขาไม่ได้ขยับไปไหนเขาไม่ได้ไปวิ่งไปเดินนะครับเขาจะอยู่บนแมทบนเสื่อของเขาแคบๆของเขาเนี่ยแหละทำได้นะครับมีท่าต่างมากมายเคยเล่นไหมครับ ลองไปเล่นดูแล้วจะติดใจ นะครับร่างกายสุขภาพกล้ามเนื้อกระดูกจะดีมากๆเลยนะครับความอ่อนตัวยืดหยุ่นมากต่อไปครับข้อต่อไปครับ อ่า ข้อใดเป็นการกระทำที่ใช้การผลักจำได้ไหมผลักคืออะไร จำได้ไหมผลักคือการพยายามออกแรงพยายามเพื่อส่งวัตถุต่างๆนะครับหรือบุคคลหรืออะไรก็ตามให้ออกนอกให้ออกให้ห่างตัวเรานะครับไปไกลตัวเราขึ้นใช่ไหมอ่ะไปดูกันกอไก่ชักธงชาติในตอนเช้าทุกวัน ขอไข่ เข็นรถในห้างสรรพสินค้าเคยเข็นไหม ขอควายม้วนเสื่อเก็บเข้าที่ อันไหนเป็นการผลักครับ ห้าวินาที อันไหนครับ อยากชักธงชาติรอโตก่อนเดี๋ยวพี่เดี๋ยวคุณครูให้ชักแหละหรือได้หรือบางทีเขาอาจจะให้ปสองไปชักก็ได้ธงชาติคำตอบคือ ขอไข่ครับเข็นรถในห้างสรรพสินค้าครับ เป็นการออกแรงผลักถูกไหมเอามาดูกันชักธงชักธงเป็นการ ใช้แรงอะไร แรงดึงแรงดึงม้วนเสื่อ ม้วนเสื่ออาจจะกลิ้งกลิ้งกลิ้งอาจจะม้วนม้วนอาจจะม้วนท่าไหนไม่รู้แหละนะครับแต่ก็ยังไม่ชัดเจนที่ชัดเจนจริงคือผลักเข็นรถในห้างสรรพสินค้านะครับแต่ถ้าเกิดเข็นแล้วเดินไปด้วยเป็นการเคลื่อนไหวอยู่กับที่ไหมครับ เป็นไหม ไม่เป็นใช่แล้วเพราะนั้นถ้าเข็นเฉยๆเข็นดันรถไปอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเข็นรถที่จอดขวางทางก็ได้อ่ะนะครับอันนี้เป็นการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ได้นะครับแต่ถ้าเดินเดินไปเข็นไปเนี่ยไม่ใช่เคลื่อนที่นะเอ้ยไม่ใช่อยู่กับที่นะเป็นการเคลื่อนที่นะครับโอเคข้อนี้ตอบขอไข่ครับเข็นรถเป็นการผลักนะครับคำถามคือเป็นการผลัก นะครับต่อไป ข้อใดเป็นการเคลื่อนไหวด้วยการดึงในชีวิตประจำวันเอาละเมื่อกี้ผลักให้ดึงมั้งละนึกภาพก็ไก่เขียนหนังสือก็ไก่กวาดพื้น คอควายเปิดตู้เย็นห้าวินาทีง่ายมากข้อนี้ ไม่ต้องแย่งกันตอบไม่ต้องแย่งกันตอบ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ ข้อควายเปิดตู้เย็นโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเปิดตู้เย็นเนี่ยใช้วิธีการดึงอยู่แล้วคงไม่มีใครตู้เย็นบ้านใครใช้ผลักไหมมีไหม ไม่มีนะนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นการเปิดโดยการดึงนะครับเขียนหนังสือไม่ไม่ได้ออกแรงดึงอะไรกวาดพื้นส่วนใหญ่ก็เป็นการผลักซะมากกว่านะครับออกแรงการทำกันต่อไม้กวาดให้ผลักไปนะครับแต่ว่าเปิดตู้เย็นดึงแน่นอนนะครับเปิดประตูบ้านอาจจะ อาจจะมีแบบดึงก็ได้อาจเลื่อนก็ได้แต่ว่าเปิดตู้เย็นนี่ดึงแน่นอนโอเคไหมครับ ใครตอบถูกหมดสามข้อเลยเก่งมากปรบมือตัวเองหน่อยเยี่ยมมากๆครับแสดงว่าครูสอนดีใช่ไหมเข้าใจนะครับเอาคราวนี้นักเรียนช่วยครูสรุปหน่อยครับ สรุปหน่อยว่าการเคลื่อนไหวขณะอยู่กับที่นั้นคืออะไร นะครับสรุปมาเป็นให้ครูฟังที่นักเรียนเข้าใจอย่างไร เคลื่อนไหวร่างกายโดยที่ ร่างกาย ไม่ขยับออกจากที่อ่าโอเคใช้เรียนเข้าใจนะครับการเคลื่อนไหวขณะร่างกายขณะอยู่ที่นั้นคือการเคลื่อนไหว ที่ร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งนั้นขยับอยู่แต่ทั้งส่วนตัวเนี่ยในร่างร่างกายทั้งตัวเนี่ยไม่เคลื่อนย้ายออกจากจุดเดิมนะครับที่เรียนสรุปมาถูกต้องเลยอาจจะเป็นภาษา ไม่ค่อยภาษาไม่ค่อยเหมือนกันบ้างแต่ว่าทุกคนเข้าใจตรงกันคอนเซ็ปต์เดียวกันคือร่างกายไม่ออกจากจุดเดิมนั่นเองจะขยับยังไงก็ได้ขยับซ้ายขยับขวาขยับมือขยับหัวขยับเท้าก็ได้แต่ต้องไม่ขยับออกจากจุดเดิมจะยืนด้วยมือหรือจะ ให้ใช้ก้นสัมผัสพื้นหรือหลังสัมผัสพื้นก็ได้แต่ต้องไม่ขยับออกจากจุดเดิมโอเคครับแสดงเรียนเข้าใจเก่งมากวันนี้ก็มีชิ้นงานอีกแล้วนะครับเหมือนเดิมวิชานี้คือวิชาพละศึกษาชิ้นงานนักเรียนจะไม่ใช่การที่จะต้องมานั่งวาดรูปแล้วนะครับวันนี้นักเรียนจะต้องปฏิบัติกิจกรรมการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับแบบอยู่กับที่ เมื่อกี้เมื่อกี้เราเรียนรู้มาแล้วนะว่ากิจกรรมการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่ที่มีอะไรบ้างนะครับให้นักเรียนปฏิบัติแล้วบันทึกผลการปฏิบัติลงในแบบบันทึกต่อไปนี้ นี่คือแบบบันทึกผลการปฏิบัติกิจกรรมการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับก็จะมีสามทักษะการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่ที่การเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่ซึ่งยังไม่ได้เรียนรู้การเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ก็ยังไม่ได้เรียนรู้เราเอาแค่การเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ก่อนนะครับนี่มีสามท่าให้เรียนทำนะครับคือยืนบิดตัว ทำไปแล้วนะจำได้ป่ะสองการยืนทรงตัวขาเดียวและสามการก้มแตะครับสามท่านี้ให้นักเรียนปฏิบัตินะครับแล้วถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปดีกว่าถ่ายคลิปการปฏิบัติเพราะไม่การเคลื่อนไหวไงถ้าถ่ายรูปก็ไม่รู้ว่าเคลื่อนไหวใช่ไหมครับถ่ายคลิปมาครับเพราะว่าจากคราวที่แล้วครูทราบว่านักเรียนส่วนใหญ่สามารถเข้าถึงการถ่ายคลิปได้หมดแล้วนะครับทุกบ้านมีมือถือหมดเลยนะครับก็ถ่ายคลิปมานะครับแล้วก็ประเมินนักเรียนจะประเมินด้วยตนเองก็ได้นะครับประเมินด้วยตนเองก็ได้หรือจะให้ผู้ปกครองที่ถ่ายรูปให้นักเรียนนะครับให้กับหนูเนี่ยเป็นคนประเมินให้ก็ได้ว่านักเรียนปฏิบัติได้ถูกต้องทักษะนั้นไหม ครับถ้าถูกต้องก็ ติ๊กขึ้นหมายถูกมาในช่องถูกต้องถ้าไม่ถูกต้องก็ติ๊กหมายไม่ถูกต้องถามว่าถ้าไม่ถูกต้องได้ไหมก็ไม่ว่าอะไรนะครับก็ครูก็ไม่หักคะแนนอะไรก็ครูจะได้รู้ว่าไม่ทำไม่ถูกตรงไหนแล้วเดี๋ยวเราจะได้ แนะนำกันใช่ไหมแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขนะครับเพราะฉะนั้นการประเมินมีทั้งถูกต้องและไม่ถูกต้องนะนักเรียนสามารถประเมินได้ทั้งสองแบบเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าครูจะหักคะแนนนะครับโอเคไหมครับ ต่อไปไปเงี้ยเป็นแบบบันทึกอย่างที่สองนี้อันที่สองนี้ยังไม่ต้องทำ นะครับเราจะปฏิบัติให้ครบทั้งสามทักษะก่อนคือแบบอยู่กับที่เคลื่อนที่แล้วใช้อุปกรณ์สามทักษะก่อนเราถึงจะประเมินใบนี้นะครับเพราะฉะนั้นใบนี้อย่าเพิ่งทำใบนี้อย่าเพิ่งทำเก็บไว้ก่อนนะครับ โอเคไหมครับ ใบนี้เพิ่งส่งใบเมื่อสักครู่นั้นให้ทำได้เลยโอเคครับอ่านั้นครูให้เวลาทำครับได้ เอาละเพื่อนส่งมาแล้วนะครับเพื่อนส่งมาแล้วคนแรกนะครับ ส่งมาให้ครูนะครับ เป็นการยืนบิดตัวนะครับ ออกมาทำหน้าหน้าบ้านเลยใช่ไหมแสงแสงแสงสว่างใช่ไหมนะครับเพื่อนปฏิบัติดูเพื่อนปฏิบัติก่อนนะครับว่าเพื่อนปฏิบัติอย่างไรครับอ่าบิดตัวไปทางซ้ายมาตรงบิดไปทางขวาเห็นไหมครับอ่าเยี่ยมมากดีมาก นี่ยิ้มด้วยนะครับดีมากครับเพื่อนทำถูกต้องเลยนะครับการยืนบิดตัวครับเป็นการเคลื่อนไหวร่างกาย ช่วงบนครับช่วงบนครับครึ่งตัวบนนะครับ ถ้าบิดไปทางซ้ายบิดไปทางขวาถูกต้องเก่งมากปรบมือเพื่อนหน่อยเก่งมากเก่งมากอ่ะในสองเป็นการยืนทรงตัวขาเดียว นะครับยืนทรงตัวเดียวดูเพื่อนปฏิบัตินะดูเพื่อนปฏิบัตินะดูจะล้มไหมเพราะว่าครูทราบมาว่ามีคนไปปฏิบัติแล้วยืนไม่อยู่ยืนทรงตัวไม่ได้ล้มไปล้มมาเอียงไปเอียงมามาดูเพื่อนกันครับ เอ๊บ เอ๊บพร้อมไหมยัง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่าโอ้ทำด้านข้างให้ดูด้วยให้รู้ไปเลยนี่ไม่มีล้มด้วย นิ่งมากโอ้โหสุดยอดจังกับหุ่นเลยครับเก่งมากปรบมือเพื่อนหน่อยเก่งมากครับเพื่อนยืนทรงตัวดีมากเป็นทักษะการทรงตัวที่ดีมากๆเลยยืนขาเดียวไม่ใช่ง่ายนะเราไปทำมาเป็นไงใช่กางแขนใช่ไหมครับกางแขนช่วยได้นะครับจริงๆถ้าใครทำก็กางแขนช่วยได้ถ้ายังทรงตัวไม่อยู่ครับนี่เพื่อนแข็งแรงมากต้องมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะกล้ามเนื้อขาที่แข็งแรงมากท่าต่อไปครับ การก้มแตะโอ้ยอันนี้ถ้าใครมีพุงลำบากหน่อยแล้ว <laughs> มีพุงไหม ครับแต่ครูเคยเห็นนะ อ่ามีมีมีเพื่อนเราบางคนทำมานะครับทำดีมากถึงแม้จะมีพุงแต่ตัวอ่อนมากก้มได้นะครับต้องทำเป็นประจำมาดูเพื่อนเราคนนี้ครับ นี่ ฟึบพร้อมไหมยังพร้อมแล้วไปฟึบโอ้โหแตะถึงด้วย เยี่ยมมากนะครับ สบายสบายทำแบบสบายสบายด้านข้างโชว์ด้วย ข้างดูด้วย ดีมากครับ โอ้โหตัวอ่อนดีมากเลยขาตึงเปรี้ยเลยนะครับ แสดงว่านักเรียนมีความอ่อนตัวของหลังและกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังดีมากนะครับ ต่อไปในอนาคตอาจจะมีปัญหาเรื่องการปวดหลังน้อยลงหรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้ครับเยี่ยมมาก นักเรียนคิดว่าเพื่อนจะประเมินตัวเองว่าไงครับหรือผู้ปกครองของนักเรียนคนนี้จะประเมินยังไง ทำถูกต้องหมดไหมถูกต้องหมดไหมเอาเริ่มจากทีท่ายืนบิดตัว ถูกต้องทำดีขนาดนั้นต้องให้แล้วต่อไปยืนทรงตัวขาเดียวก็ถูกต้องนะครับก้มแตะ โอ้แตะถึงก็ถูกต้องเลยขาตึงด้วยเยี่ยมมากนะครับเพราะนั้นเพื่อนปฏิบัติได้อย่างดีนะครับปรบมือเพื่อนหน่อยปรบมือเพื่อนหน่อยเก่งมากๆนะครับเพื่อนถ่ายคลิปมาถูกต้องเลยครับถ่ายทั้งหน้าและข้างๆด้วยนะครับทำให้ครูได้เห็นภาพรวมภาพทั้งหมดเลยว่านักเรียนปฏิบัติถูกต้องไหมครับเก่งมากๆเอาล่ะ ที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปทั้งหมดในวันนี้คือเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ นะครับก็ได้รู้ไปแล้วว่าการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่ที่คือการเคลื่อนไหวร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งโดยที่หรือหลายๆส่วนก็ได้นะครับโดยที่ร่างกายไม่เคลื่อนย้ายเดิมเพียงเข้าใจครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ที่นี้มันสามารถไปใช้ได้บ่อยมากในการอบอุ่นร่างกายหรือการ warm up นั่นเองในการเล่นกีฬาเคยเห็นไหม มีใครเป็นนักกีฬานักฟุตบอลนะใช่ไหมก่อนก่อนก่อนซ้อมต้องทำอะไรอบอุ่นร่างกาย warm ทำท่าพวกนี้ไหม ทำนะครับทำท่าพวกนี้เหมือนกันมีท่าเหยียดยืดต่างๆที่จะต้องเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่แล้วก็มีเคลื่อนที่ในเวลาต้องการอบอุ่นร่างกายที่ต้องการให้เขาเรียกอะไร warm ให้ร่างกายมันร้อนขึ้น ให้หัวใจมันเต้นเร็วขึ้นนั่นเองนะครับก็อาจจะเคลื่อนที่บ้างแต่อยู่ที่ส่วนใหญ่ใช้ในการเหยียดยืดนะครับก็ต้องใช้ประยุกต์ใช้การอบอุ่นร่างกายประยุกต์ใช้กับอะไรอีก การเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันเช่น การยกของนะครับการอะไรอีกเขียนหนังสืออ่าเรื่องเรียนเขียนหนังสืออะไรอีก การทำงานบ้านนะครับการยืนทำประกอบนู่นทำนู่นทำนี่ก็เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแบบขณะอยู่ที่นะครับนักเรียนสามารถประยุกต์ใช้ได้และพยายามฝึกบ่อยๆโอเคนะครับสำหรับวันนี้ครูก็หวังว่านักเรียนจะนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะครับแนะนำเพื่อนได้นะครับก็ขอลาไปก่อนในวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย